ก่อนอื่นนะคะน้องเอ๋ก็จะต้องถือให้เห็นภาพก่อนเลยว่าตัวช้อปปิ้งรันเวย์ตัวนี้เวลาถือออกมาแล้วสวยอลังการโดดเด่นขนาดไหนนะคะ สีที่น้องเอ๋ถือให้ดูสีแรกนะคะ ก็จะเป็นสี blue jean พี่ๆคะอันนี้งานแฟชั่นรันเวย์นะคะ ที่สวยโดดเด่นแล้วก็มีความอลังการมากเลยแล้วน้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆนะคะ พี่ๆดูนี่แฟชั่นรันเวย์รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าหาช้อปปิ้งใบใหญ่หนังงูที่สวยหรูใส่วัตถุดิบให้มากที่สุดในประเทศไทยแล้วก็นะคะ ขอแนะนำงานตัวนี้เลยค่ะ ผลิตมาใหม่ล่าสุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคาแล้วก็ดูความสวยของเนื้องานได้เลยนะคะ ใบนี้นะคะกว้าง สิบสาม สูง สิบสี่ หนา ห้า ราคางานราคาคุณภาพหลักแสนเลย พี่ๆรู้ไหมคะ ขนาดเว็บไซต์มือสองที่ขายกระเป๋าหนังงูของต่างประเทศ ที่เป็นใบใหญ่ๆ อันนี้เป็นของ Balenciaga นะคะ ใบละ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แม่เจ้า แต่ละใบราคาไม่ธรรมดาเลย พี่ๆดูนี่เขาใช้งูตัวเล็กกว่าของน้องเอ๋เยอะเลยนะ อันนี้คือน้องเอ๋เปิดให้ดูว่าถ้าเป็นงานแบบอ่าแฟชั่นรันเวย์งานระดับโลกแบบเนี้ย ส่วนมากใบใหญ่เนี่ยคืองานหลักแสนเท่านั้น แม่เจ้าหลักแสนจริงๆ พี่ๆค่ะ แต่น้องเอ๋อะจัดให้กับพี่ๆในราคาที่สุดแสนพิเศษนะ พี่ๆดูนะ งานหนังงูเนี่ยเห็นไหมงานแฟชั่นรันเวย์นี่งูเหลือมเสื้อตัวนี้สามแสนบ้าไปแล้วพี่ๆค่ะ ตัวนี้คือตัวที่น้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆดูสิ แล้วเขาใส่คู่กับรองเท้าหนังงูเห็นไหมเนี่ยพี่รู้ไหมใบเนี้ยคือใช้หนังงูแค่นิดเดียวเองนะนิดเดียวเองเป็นแสนจ้า เห็นไหมนี่พี่ๆดูเนี่ยน้องเอ๋ผลิตงานแบบนี้ให้กับพี่ๆนะเนี่ยของ Balenciaga ในใบนี้แสนกว่านะคะ อย่างใบนี้แสนสองอ่าอย่างใบเนี้ยพี่ๆอ่าหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปดดอลลาร์พี่ใหม่คูณสามสิบห้าหน่อยค่ะ ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทอ่ะพี่ๆดูที่มือสองแล้วเนี่ย เห็นปะสีเขียวอย่างเงี้ยเออนี่สีธรรมชาตินี้ค่ะนี่น้องเอ๋ให้ดูเห็นไหมเห็นไหมนี่หูยเปิดดูเพลินเลยค่ะ เปิดเปิดงานของต่างชาติดูเนาะเวลาน้องเอ๋จะผลิตน้องเอ๋จะผลิตรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่แบบว่าทำให้พี่ๆของน้องเอ๋เนี่ยคือสวยสุดปังสุดเนี่ยน้องเอ๋ก็จะต้องดูงานรันเวย์ค่ะคือสวยระดับโลกแบบเนี้ยเอามาให้กับพี่ๆใช้ในราคาพิเศษเพียงใบละ ห้าพันเก้าร้อย บาทใหญ่ขนาดนี้ใส่วัตถุดิบให้เยอะขนาดนี้เครื่องคิดเลขก็ได้หรือโทรศัพท์ก็ได้ค่ะเสีย พี่ๆค่ะไม่มีที่ไหนแล้ว หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะประมาณ หนึ่งพัน ตีตีไป หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วกันมีเศษคูณสามสิบห้า พี่ๆค่ะอย่างน้อยๆก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นอ่ะไปอันนี้คือสีที่หนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในใบอื่น ต่อไปนะคะน้องเอ๋ให้ดูเป็นสี
หนึ่งพันเก้าร้อย
เอ่อใช่สี อี ทู ใบนี้เป็นสี อี ทู นะคะ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างเทาน้ำตาล
หกหมื่นหกพันห้าร้อย
แล้วก็เขียวนะคะ หกหมื่นกว่าบาท พี่ๆ ใบหนึ่งอย่างน้อยต้องมี หกหมื่นกว่าบาทนะคะ จนถึงหลักแสนอ่าถ้าจุของเยอะใส่ของเยอะไปสนามบินนะคะ ไปเที่ยวไปเดินห้าง ใบนี้คือต้องเตะตาผู้คนแบบทั่วโลกเลยอะดีไซน์เรียบหรูแต่ดูดีแล้วดูตะโกนมากดูรวยมากเพราะว่าเป็นงานแฟชั่นรันเวย์ตัวนี้คือสี อี ถูกท้องงูเหลือมนะคะ พี่ๆคะสนใจแคปภาพทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินนะคะ สามารถแจ้งได้เลยค่ะ และสำหรับพี่ๆท่านไหนที่รับชมนกเอ๋ทาง YouTube นะคะนกเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์นกเอ๋เสร็จแล้วทักหานกเอ๋ทางไลน์ได้เลยจ้ะต่อไป อันนี้ก็จะเป็น อี ทูบหลัง อืม อี ทูบหลังเมื่อกี้ อี ทูบท้อง อี ทูบหลังนะพี่ๆนะอุ้ยสวยมากพี่ๆไม่ใช่สวยธรรมดานะ แต่แบบมีความสวยหรูเลิศแบบหรูถ้าใส่ของเยอะคือตอบโจทย์รุ่นนี้ไม่มีสายสะพายนะคะ เพราะว่าตัวแม่แบบคือผลิตมาเพื่อถือโดยเฉพาะ แล้วกระเป๋าถือที่แบบฮารุฮาราที่สุดโดดเด่นอลังการและไม่เหมือนใคร แบบอลังการใหญ่โตมโหฬารไม่มีที่ไหนแล้ว ห้าพันเก้าร้อย บาทพี่พี่อีถูกหลังค่ะอุ้ยงูตัวใหญ่มากค่ะพี่พี่ดูความสวยค่ะใบนี้เป็นหลังนะคะเอ่อท่านไหนรับชมทาง YouTube ก็แคปภาพทักมาได้เลยนะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกคลิปนะคะ ทีนี้น้องเอ๋ให้ดูด้านในพี่ๆรู้ไหมคะ เฉพาะเฉพาะตัวอ่าตัวซับในเนี่ยพี่ใหม่หยิบหยิบช้อปปิ้งเจ๊มาใบหนึ่งซับในเกิน สองพัน นะคะ แจ้งอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า เพราะว่า <laughs> ขนาดใบเล็กอ่ะขนาดใบสิบสี่นิ้วของที่ร้านน้องเอ๋นะพี่ๆราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วใบใหญ่ขนาดเนี้ยคือคือ สองพัน บาทมันเอาไม่อยู่ เฉพาะค่าซับในนะ หนังวัวเนี่ย สองพัน เอาไม่อยู่นะคะอ่ะแล้วก็หนังด้านนอกนี่ ห้าพัน เอาไม่อยู่ราคาจริงๆนะ ราคาจริงๆเลยอ่ะต้องมี เจ็ดแปดพัน นะพี่ๆนะ แบบต้นทุนด้วยนะ เนี่ยใบเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วคิดดูดิเฉพาะหนังวัวเนี่ย ครึ่งต่อครึ่งเลย
จ้ะ
เนี่ยเฉพาะหนังวัวซับในเนี่ยมันเกินพันแปดแล้วอ่ะ สองพัน มันยังเอาไม่อยู่เลย ด้านนอกเนี่ยเฉพาะหนังงูแท้นะคะ หนังงูแท้นะคะ ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แล้วน้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆเนี่ย ห้าพันเก้าร้อย บาท มีเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มและมีของแถมให้นะคะ ตอนนี้น้องเอ๋รับได้แค่สีละหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปน้องเอ๋ให้ดูเป็นสีแดงวายค่ะ ใบนี้เป็นท้อง คือใบเนี้ยพี่ๆลักษณะการใช้งานเนี่ยค่อนข้างแบบ เวอร์วังนิดนึงนะ คือเหมือนจะเรียบแต่มันไม่เรียบอะค่ะพี่ๆดีไซน์อะเรียบหรูก็จริง แต่ว่าตอนถือออกมาหรูมากโดดเด่นมาก แล้วก็ อลังการมากอ่ะดูค่ะถือให้ดูว่า ถ้าเกิดพี่ๆถือใบเนี้ยไปสนามบินใช่ปะอ่ะถือใบเนี้ยไปช้อปปิ้งนะคะ พี่ๆถือใบนี้ไปเดินห้างนะคะ แค่ลักษณะนี่ก็คือแบบโดดเด่นแบบกินขาดมากแล้วอ่ะอ่าดูใกล้ๆค่ะ ทีนี้ดูใกล้ๆได้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่แบบโอ้โหพี่ๆขาได้ไปแล้วจะไม่ผิดหวังเลยน้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆแบบ คือใส่วัตถุดิบให้มากที่สุดแบบสุดพลังเกิดอะค่ะแล้วทีมงานช่างที่ผลิตให้กับน้องเอ๋เนี่ยน้องเอ๋กล้าพูดเลยนะคะ เป็นทีมงานอันดับหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยมั่นใจที่จะพูดอย่างนี้นะ มั่นใจที่จะบอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่างานที่งานแบรนด์บนห้างก็ผลิตจากที่เดียวกัน แล้วงานแบรนด์ที่อิตาลีอย่างเงี้ยก็ผลิตที่เดียวกัน หนูก็มั่นใจที่จะบอกกับพี่หนูผลิตงานแบบคุณภาพหรูเลยให้กับพี่ๆขนาดเนี้ยซับในเป็นเอ่อหนังวัวแท้สีดำเหมือนกันทุกใบนะคะ ต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้ดูเป็นสีน้ำตาล มีแค่อย่างละหนึ่งใบเท่านั้น โอ้ แม่เจ้า ดูลายงู ดูลายงูพี่ๆก็ดูออกใช่ไหมคะว่างูตัวใหญ่ขนาดไหนอะดู นี่มองจากด้านข้างเนี่ย ดูสิมองจากด้านข้าง อ่ะคือรุ่นเนี้ยคือต้องถือให้เห็นภาพค่ะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ย จะประมาณไหนก็ถือเดินไปสิคะ ไปช้อปปิ้งสิคะ ไปคาเฟ่สิคะอ่ะไปพบปะผู้คนสิคะ ไปเก็บตรงเก็บตังอะไรก็ว่ากันไปสิคะ ไม่อยากวางเลยอะ ห้าพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นคือจะบอกว่าหาไม่ได้แล้วนะ หาไม่ได้อีหลี ไม่ได้จากที่ไหนอย่างแน่นอนค่ะ ราคาที่น้องเอ๋จัดให้กับพี่ๆนะคะ คือคุ้มที่สุดถูกที่สุดสวยสุดๆไปเลยจ้ะ พี่ๆจ๋าเอาไปนะจ๊ะ อืม ห้าพันเก้าร้อยบาทคือคุ้มที่สุดอะ ต่อไปนะคะน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมนะ เป็นสีม่วง เนี่ยมีอย่างละใบหลายๆสีที่เพิ่งมาเนี่ยคือใบแรกของโลก <laughs> จริงๆนะ แบบที่น้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆนี่คืองาน Limited Edition นะคะ ก็คือมีแค่อย่างละไม่กี่ใบในประเทศไทยอ่ะบางใบบางสี บางใบบางสีก็มีแค่ใบเดียวในประเทศไทยหลายๆสีที่ผลิตมารอบนี้นะ อย่างสีม่วงนี่ก็ไม่เคยมีนะนี่ใบแรกเลยนะ สำหรับใบใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใบเดียวในประเทศไทยเลย สินค้า Limited Edition ที่ให้พี่ๆเป็นเจ้าของได้ในราคาที่เบามาก แล้วต้นทุนเนี่ยต้องต้องย้ำก่อนนะคะว่างานคุณภาพหลักแสนความสวยความหรูเลิศความปังความอลังการ ที่น้องเอ๋ส่งมอบให้กับพี่ๆเป็นงานคุณภาพหลักแสนนะจ๊ะ คุณภาพหลักแสนนะจ๊ะ ดูลายด้วยจ้ะ สีม่วงอลังการขนาดไหน แล้ววัตถุดิบที่ใส่ให้ไปคือจริงๆต้นทุนมหาศาลมาก พี่ๆขาพูดถึงความคุ้มค่าเอาเถอะราคานี้ใครก็ซื้อได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เป็นเจ้าของนะจ๊ะ เพราะว่าน้องเอ๋มีแค่ใบเดียวเท่านั้น ของแถมช่วงนี้เป็นขาจระเข้นะคะ เป็นขาจระเข้น่ารักมากเลยอะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ ว้าว แม่เจ้าสีฟ้า สีฟ้าท้องสุดยอดมาก แค่อย่างละหนึ่งใบเท่านั้น คือเห็นงานแล้วชอบนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆเห็นงานแล้วรู้สึกชอบจังเลย ว้าว สวย โดดเด่นจังเลยย่า เห็นแล้วรู้สึกชอบ เห็นรู้สึกปิ๊ง เดินมาแบบว่าโดดเด่นอลังการตั้งแต่ระยะไกล ก็ ตัดสินใจเถอะนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยผลิตมาสร้างมาเพื่อความโดดเด่นของ ลูกค้าของน้องเอ๋โดยเฉพาะเลยค่ะ พี่ๆเลือกน้องเอ๋พี่พี่ๆจะไม่ผิดหวัง น้องเอ๋จะทำให้พี่ๆสวยและโดดเด่นและไม่ต้องใช้เงินเยอะ แต่ความสวยความโดดเด่นไม่แพ้งานหลักแสน เชื่อน้องเอ๋เถอะ พี่ๆน้องเอ๋ทำให้พี่ๆสวยและโดดเด่น เวลาไปเจอกระเป๋าราคาเป็นแสนนะ พี่ๆก็ไม่ต้องถือกระเป๋าน้องเอ๋หลบไปไหนหรอก เพราะว่าคนที่ใช้งานแบรนด์มาใช้งานน้องเอ๋เลิกใช้งานแบรนด์ <laughs> แล้วมาใช้งานน้องเอ๋เยอะมากค่ะ เออเขาบอกว่าถืองานน้องเอ๋แล้วสวยแล้วเด่นกว่า เพราะว่างานแบรนด์เนาะ ของก๊อปเหมือนนะ ของก๊อปเหมือนของปลอมเหมือน คือถือไปแล้วมีแต่คนสงสัยว่า ก๊อปหรือเปล่า ต้องถามนู่นนี่จุกจิกเยอะไม่มันไม่ค่อยตะโกน แต่งานน้องเอ๋น่ะ เห็นปุ๊บก็รู้ว่าเป็นหนังแท้ แค่เห็นว่าเป็นหนังแท้เนี่ย ไม่ต้องเป็นงานแบรนด์หรอกค่ะ แค่เห็นว่าเป็นหนังแท้ก็ เป็นแสนแล้วอะเป็นหมื่นเป็นแสนแล้ว งูตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะพี่ๆ ต่อไปน้องเอ๋ให้ดูเป็นสีชมพูค่ะ อือหือ ใบนี้คือชมพู เอ่อ ชมพูโรสนะคะ หวานมาก แม่เจ้าใหญ่โตมโหฬารแล้ว สร้างความหวานความอลังการอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย อ่ะ ค่ะ ก็ก็ต้องถือให้ดูค่ะสำหรับรุ่นนี้ คือด้วยความอลังมากๆอย่างเงี้ยพี่ๆ แหม มันก็อดไม่ได้ใช่ป่ะ ที่จะต้องแบบถือให้พี่ดูอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คือใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้แล้วราคาเท่านี้เอาเถอะพี่ๆค่ะ หาไม่ได้จากที่ไหนแล้วล่ะ จะขอข้อมูลเพิ่มเติม จะขอดูภาพเพิ่มเติมอะไรก็ทักแชททักไลน์มาได้เลย น้องเอ๋และน้องทีมงานยินดีรับใช้ยินดีบริการ ซึ่งน้องเอ๋และน้องทีมงานเราก็ทำกันอย่างนี้มาตลอดต่อเนื่อง แปด ปี เดือนหน้าตุลาคมอ่ะ เก้า ปีแล้วนะ <laughs> ขายป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ เก้า ปีแล้วทำไปเล่นไปนะ สีส้มค่ะ สีส้ม เอ่อ สีส้มเนี่ย หนูจะบอกนะคะว่าตั้งแต่หนูถือมาทุกใบทุกใบทุกใบเลยนะ สีส้ม เป็นใบที่ เป็นใบที่ผลิตจากงูตัวใหญ่ที่สุดเลย เห็นจากลายก็รู้เนาะ เห็นจากลายรู้ไหมคะ ดู ดูจากลายดูออกไหม <laughs> ค่ะ ดูจากลายก็โอเคเนาะว่าน้องเอ๋น่ะใส่งูตัวใหญ่ที่สุดให้กับพี่ๆนะ น้องเอ๋ใส่งูตัวใหญ่มากนะคะ ให้พี่ๆนะ พี่ๆดูออกไหมคะ ดูออกเนาะ เออ ถ้าอยากได้งูตัวใหญ่มากสีส้มปฏิเสธไม่ได้ว่าใหญ่จริง ใหญ่ที่สุดนะ คือ คือรุ่นเนี้ยมันต้องงูใหญ่แล้วล่ะ มัน มันไม่งั้นเรา เราใช้หนังเยอะนะ รุ่นนี้เราใช้หนังเยอะ เราใช้งูใหญ่เยอะค่ะ แล้วก็ แล้วก็อันเนี้ยใหญ่สุดสีส้มอ่ะ แต่ถามว่าเด่นไหม อู้ เอาจริงๆนะ ตัวหนูเองก็ยังหวั่นไหวเลยพี่ ตัวหนูเองก็ยังหวั่นไหวนะคะ ใบใหญ่ๆเจ๊ก็เก็บไว้นะ แบบเห็นไหมงูทะลงงูทะเลมันมันหวั่นไหวอะแบบทุกครั้งที่ถือมันอลังการมากและสีสุดท้ายคือสีธรรมชาติ เสขาหยิบใบนั้นให้พี่ด้วยสีธรรมชาติมีให้ให้เลือกสองใบ สีธรรมชาติงูเหลือมมีให้เลือกสองใบเดี๋ยวใครถือให้เลือกค่ะ หรูมากอะ หรูมากนะคะ หรูที่สุดนะคะ นี่ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะจ๊ะ เป็นไงล่ะขนลุกมากอะ ขนลุกมากจริงนะ เอาดีๆ ดูดิ คืออะยอมรับว่าใบนี้ใหญ่กว่า ตัวเนี้ยคือกระเป๋าว่าเท่ากัน แต่งูตัวนี้ใหญ่กว่า งูตัวนี้เล็กกว่า แต่ความสวยมันไม่ได้อยู่ที่ขนาด แต่ถ้าชอบงูใหญ่ก็ต้องเอาใบนี้เนาะ เพราะว่าลายแบบอลังการมากเลยอะอ่ะ ทีนี้แต่ความสวยมันอยู่ที่เกรด อยู่ที่ความสวยของหนัง หนังงูนะพี่ๆนะ มันก็สวยทั้งคู่ เอาวางไว้ก่อนค่ะ <laughs> มันก็สวยทั้งคู่ มันก็สวยทั้งคู่ แล้วถามว่างูตัวนี้เล็กไหม ดูจากเกรด มันไม่ได้เล็กเลย มัน มันไม่ได้เล็กเลยค่ะ แต่ว่าน้องตัวเนี้ยดันตัวใหญ่มากนะคะ ก็คือสวยทั้งคู่ค่ะพี่ๆ ตัวนี้ก็จะออกแนวแบบละมุนนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าลายเขาจะดูซอฟต์กว่าใบนั้น ออกแนวแบบละมุนละมุน แต่ก็ยังเห็นไหม เล่นลายให้แบบโอ๊ย ไม่รู้จะอธิบายยังไง หมุนไปตรงไหนก็สวยเนาะ ว่าไหมเสีย หมุนไปตรงไหนก็สวย แต่ถ้าเกิดว่าชอบตัวใหญ่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า อันนี้ใหญ่อลังการมาก อันนี้ใหญ่อลังการมากพี่พี่ลายแบบจะสวยไปไหนแม่ขนลุกเลย ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พี่ๆขาชอบใบไหนก็ทักมาหาน้องเอ๋นะคะ ยินดีส่งความสวยไปถึงหน้าบ้าน เอาให้พี่ๆถือแบบให้อลังการทั่วฟ้าเมืองไทยไปไกลถึงทั่วโลก ให้มหาเศรษฐีทั่วโลก คือเห็นกระเป๋าที่พี่ๆถือกระเป๋าจากน้องเอ๋แล้ว คือต้องหยุดดู คือน้องเอ๋ทำให้ น้องเอ๋จะไม่ทำให้พี่ๆผิดหวัง เดี๋ยวรอรับงานน้องเอ๋แล้วก็สัมผัสนะคะ อันดับแรกลองสั่งก่อนเลย ถ้าท่านไหนยังไม่เคยสั่ง แต่ขอเตือนนะคะ ท่านไหนที่สั่งแล้วคือจะเบิ้ลกันทั้งนั้นแหละ ร้อยละเก้าสิบกว่าเบิ้ลหมด อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์คือบางท่านซื้อแล้วใช้ยาว บางท่านเป็นท่านสุภาพบุรุษอะค่ะ ซื้อครั้งเดียวแล้วใช้ยาวเลย เพราะว่างานน้องเอ๋ใช้ได้เป็น ยี่สิบสามสิบ ปีใช่ไหมคะ มันแข็งแรงทนทาน แต่สาวๆส่วนมากที่รักสวยรักงามอะเจอน้องไปใบหนึ่งอะซื้อเป็นใบที่สองทุกคน อันนี้น้องเอ๋ขอเตือนเลยค่ะ สำหรับพี่ๆที่แบบกำลังลังเลแล้วก็สงสัย หนูไม่กลัวนะว่าพี่ๆจะซื้อหนูช้าหรือซื้อน้องเอ๋เร็ว กำลังตัดสินใจอะไรอยู่น้องเอ๋ไม่กลัว เพราะว่าน้องเอ๋ผลิตผลิตงานคุณภาพให้กับพี่ๆใช่ไหม ผลิตสดใหม่ใช่ปะ เป็นสินค้าใหม่ใช่ปะ ราคาดีใช่ปะ ใช่ไหมคะ แล้วสวย แล้วเวลาใช้งานออกมาผลลัพธ์มันเป็นที่ ผลลัพธ์มันเป็นที่แบบสัมผัสได้อยู่แล้วว่างานน้องเอ๋ดีแค่ไหน เพราะฉะนั้นพี่ๆเตรียมใจไว้เลยว่าถ้าซื้อครั้งแรกต้องมีครั้งที่สองแน่นอนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วยค่ะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ